สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปนะครับ เห็นใบไหมครับ สวยไหมครับ <laughs> สวยนะครับ เหลืองๆนะครับ ดูนะครับ โกเมนสีทองนะครับ โกเมนสีทอง จริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วเขายอดเน่านะครับ <laughs> เป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งยอดเน่าเนี่ย <coughs> ยอดเน่าเนี่ยครับเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็คือเขาว่ามีมดด้วยนะฮะเข้ามากัดกินยอดเขาประมาณนี้นะครับทำให้ใบเขาก็เหี่ยวไปนะครับ เริ่มเหี่ยวไปแล้ว ทีนี้ วันนี้ ยอดเขาเน่าอย่างเงี้ย จะทำยังไงดี ซึ่งเขาก็จะ ตายแล้วล่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ตายหรอกครับผม เห็นไหมครับ นี่ ยอดใหม่ของเขานะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ มดก็ยังคงอยู่นะครับ นี่หนึ่งยอดนะครับ นี่ยอดใหม่ แล้วยอดใหม่ยอดหนึ่งก็ตรงนี้นะฮะ ทีนี้ผมจะมา ตัดเขา นะครับ แล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่นะครับ นี่ สังเกตนะครับ เขาจะมีตาอยู่นะ นี่เห็นไหมครับ หนึ่งตา สองตา สามตา สี่ตานะครับ สี่ตา เดี๋ยวผมจะหั่นอย่างนี้นะครับ เป็นข้อข้อข้อแล้วไปฉ่ำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะครับ ว่าทำไงบ้าง โอเค แล้วก็อันแรกเราก็ต้องเอาออกเขาออกมาก่อนนะ เรามาดูกันว่า ระบบรากเขายังดีอยู่นะครับ รากใหม่กำลังจะเกิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างรากเขาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นรากเขาว่าตรงรากเขาก็จะมี ก้านใหม่ออกมาคือก้านนี้นะครับ นะฮะ ก้านนี้หนึ่งนะครับ ก้านนี้สองตรงตาเขานะครับ สองนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้อีก เป็นสามนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ ก็อีกโอ้เขาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราจะต้อง <coughs> เลาะรากเขาให้หมดนะฮะเลาะรากเขาให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเรามาหั่นกันว่ายังไงบ้างส่วนยอดข้างบนที่เหลือ ไม่น่าจะรอดแล้วก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวดูใบเขาก่อน นี่ เนี่ยแหละครับ บุษราคำจริงๆสีเหลืองอลามเชียวอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปซ้อรากก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่ะเนี่ยครับผมล้างรากเรียบร้อย นะครับแล้วก็ เอาส่วนที่สามารถที่จะดึงออกได้เช่นเปลือกนี้ออกให้มากที่สุดนะครับ เนี่ยพวกเปลือกพวกนี้เอาออกให้มากที่สุดนะครับ ทีนี้ เราจะมาดูกันว่ามันมีตรงตาตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่าในเสน่ห์จันทร์ของ พวกนี้มันจะมีรากซึ่งค่อนข้างที่จะคล้ายกับตานะครับ เนี่ยอย่างรากเนี้ย ไม่ใช่ตาเขานะฮะ ตาของเขาจะเป็นลักษณะ อันนี้ก็รากเขานะเนี่ยรากเขา เนี่ยรากนะฮะตาของเขาจะเป็นอย่างนี้นี่ ปูดปูดมานะฮะเนี่ยปูดปูดมาเขียวๆเนี่ยตาเขา นะครับเนี่ยใช่ อันเนี้ยตาเขา นะฮะอันนี้ก็ตาเขาเหมือนกันนะฮะนี่ก็อีกตาหนึ่ง สังเกตก็เกิดเป็นตาเขาสังเกตได้ง่ายๆนะฮะจะมีตุ่มเขียวๆตรงปลายยอดมันนะอันนี้คือตาเขา อันนี้ไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นรากแต่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราค่อยหั่นไปก็ได้ อันนี้ตาเขา นะฮะ โอเคเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันนี้ก็ตาเขาเนี่ยนะฮะ ตุ่มๆขาวๆนะฮะ โอเคลักษณะนี้ ผมบอกก่อน ถ้าเป็นต้นเสน่ห์จันทร์ที่มันรากมันอยู่ใต้ดินลึกๆนะครับเขาจะแทงตาขึ้นมานะครับ ก็ต่อเมื่อใบข้างบนเขาเสียไปแล้วนะฮะใบข้างบนเขาเสียคือเขาไม่สามารถที่จะหาอาหารได้นะครับ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องแทงตาใหม่ออกมานะครับเพื่อที่จะให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะฉะนั้นตัวตาที่อยู่ล่างๆสุดอย่างกิ่งอย่างตัวนี้ครับทั้งหมดเนี่ยผมก็ตัวนี้อยู่ล่างสุดเนาะมันก็พยายามแทงตาขึ้นมานะครับอย่างนี้แล้วก็พร้อมที่จะสร้างรากขึ้นมานะฮะสร้างรากขึ้นมาทำไมสร้างรากขึ้นมาเพื่อหาอาหารนะครับช่วยหาอาหารนะฮะแล้วตรงส่วนของเนี้ยเขาก็จะย่อยสลายไปนะครับจนเกิดมาเป็นต้นเดี่ยวต้นใหม่เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมาหั่นเพื่อที่จะขยายของเขานะครับเพราะว่าส่วนยอดของเขาตรงนี้ได้เสียไปหมดแล้วนะครับก็คือตายไปเพราะว่า อันเนี้ยช้ำน้ำด้วยแล้วก็โดนมดนะครับมดเข้าไปทำรังนะฮะตรงกาบใบของเขานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องจัดการเลยก็คือหั่นเลยนะครับ อันนี้ครับหนึ่งตา เนี่ยนะครับ หนึ่งตานะครับสามารถที่จะ <coughs> เอาไปปลูกได้เลยนะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีรากแล้วเดี๋ยวผมก็จะลงวัสดุปลูกเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยหั่นกันทีเดียวเลยนะครับว่า จะมีอะไรบ้างเสน่ห์จันทร์เขาจะมีกลิ่นหอมนะครับเวลาหั่นอันนี้ก็หนึ่งตานะครับก็หั่นไปเลย ดูดีๆนะครับเวลาหั่น อาจจะมีตาเขาด้วยอีกด้านหนึ่ง นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้ เนี่ยผมหั่นจะโดนตาเขาอีกแล้วเนี่ย นี่ก็ตาเขานะน่าจะตาเขาแหละเนี่ย เขียวๆเดี๋ยวผมจะไปทำก็เดี๋ยวผมก็จะวางลงอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ตาหนึ่ง ดูรอบๆดีๆนะครับนี่ตาหนึ่ง การผ่าชิ้นตานะฮะการผ่าชิ้นตาของเสน่ห์จันทร์ ทุกสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ บุษราคำเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเสน่ห์จันทร์อะไรต่างๆนะฮะ ก็ลักษณะของการ หั่นชิ้นตาก็ประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นการขยายพันธุ์เนาะอันนี้เขางอกมาแล้ว ก็เดี๋ยวผมก็จะ ตรงนี้ก็มีตาหนึ่งเห็นไหม เนี่ย ตาหนึ่งผมก็จะหั่นอย่างนี้ ดูดีๆนะครับ ตรงนี้ตาอีกตาหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ตาหนึ่งที่จะเกิดงั้น ก็หั่นอย่างนี้ นี่ตาหนึ่ง นี่ตาหนึ่งแต่ต้องดูรอบๆโอเคไม่มี จะดูค่อนข้างที่จะอันนี้ก็ตาหนึ่งนะ ไม่มีตานี้ก็หั่น นี่ไม่มีราก อันนี้ นี่ตาหนึ่ง นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ จริงๆแล้วมันซอยได้นะ แต่ไม่เป็นไร ผมก็ <laughs> ยากเหลือเกิน อ่ะ เนี่ยอาจจะโดนเฉี่ยวไปด้วยไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวนี้ผมจะ วางขึ้น อันนี้น่าจะเป็นตาสุดท้าย นี่ตานี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะวางไปอย่างนี้เลยนะ ไม่เป็นไรก็ทั้งหมดนี้ก็ <coughs> พอ ตัดเสร็จแล้วก็ทาปูนตรงแผลกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทาให้หมดนะครับ ไปเนี่ยฮะหลังจากทาปูนแดงแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นสองข้างนี้ก็ทาทั้งสองข้างเลยนะแล้วก็รอให้ปูนแดง <coughs> รอให้ปูนแดงแห้งนะครับ โอเค เรามาดูวัส <coughs> ดุปลูกก็จะมี ขุยมะพร้าวสับนะครับแล้วก็ ผมก็พูดผิดอีกแล้ว ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับแล้วก็กากมะพร้าวสับเล็กนะครับจะเป็นลักษณะนี้ เมื่อกี้ผมบอกว่าโกเมนหรือบุษราคำนะ <laughs> ต้นนี้คือต้นโกเมนนะครับต้นโกเมนโกเมนที่แปลว่าสีเหลืองนะฮะ พอประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะใส่กับตะกร้าตัวนี้ นะฮะเพื่อที่จะให้เขาระบายน้ำนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เอามาวาง สังเกตตรงไหนถ้าเกิดเขามีตาเอาตรงนั้นขึ้นนะครับตรงนี้รากเขา ตรงเนี้ย รากเขาตาเขาอยู่ นี่ตาเขาตรงนี้สีเขียวๆก็วาง ไปอย่างนี้เลย นะฮะวางเข้าไป ตอนนี้ครับผมจะให้เขาโตหน่อยก็วางเข้าไปก่อน ตรงไหนที่มีตาก็วางอันนี้ตรงนี้ตานี้ นะครับกับตาตรงนี้เขาผมก็จะวางนี้ อันนี้ก็มีตานะครับ ดูแนวทางการที่เขาจะขึ้นก็ขึ้นจะขึ้นเฉียงนี้ก็ตั้งลงไปอย่างนี้ เพราะมันมีฝั่งหนึ่ง อันนี้ตาเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็วางนอน วางนี้ อันนี้ยอดเขามีตาตรงนี้ ตาตรงนี้ ก็ จิ้มเขาลงไป ครับ มีตาเขา ก็วาง ดูตาเขานะฮะตาเขาอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นขึ้นอันนี้ก็ตาเขา นะครับ ใช่ไหม ใช่ตาเขาก็วาง <coughs> ที่สุดท้าย <coughs> อันนี้คือตาเขาจริงๆแล้วตรงนี้ตัดไปมีตาเขาตรงนี้อันหนึ่งผมก็เสียไปแล้ว <laughs> โอเคอันนี้ตาเขาอย่างนี้ไหมก็วางเขา แล้วก็กบเลยครับ ก็กบเข้าไปเลย แล้วก็ไว้ในแดดที่ <coughs> ลำไรนะครับ วันนี้แดดลำไร <coughs> ส่วนตัวที่เป็นตาขึ้นงอกมาแล้วตัวนี้ผมก็จะให้เขารากเดินดีก่อนแล้วค่อยย้ายนะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะขยาย เมื่อกี้ผมได้ประมาณเกือบ10ตานะพอจะไปได้ประมาณ10ข้อ ก็เดี๋ยวรอให้เขาโตนะครับ อันนี้คือการขยายพันธุ์ของเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็คงจะทำแบบง่ายๆเนาะก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็เดี๋ยวผมจะรดน้ำนะครับ ก็รดน้ำก็ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่ง2ครั้งนะฮะก็เดี๋ยวเขาก็รอวันงอก ก็ใช้เวลาในการงอกอยู่ก็อยู่ประมาณสักเดือนถึง2เดือนนะครับ ก็ประมาณนั้นก็ไว้ในที่ร่มนะครับ แดดลำไร <coughs> โอเค งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ลองไปทำกันดูนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ก็สังเกตตาเขาดีๆ เวลาตัดก็ระวังอย่าให้ไปโดนตาอีกตาหนึ่ง อาจจะมีการสูญเสียตาตานั้นไปนะครับผม โอเค งั้นคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาแวะเยี่ยมชมช่องผม ขอบคุณท่านที่กดติดตามทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกๆยอดวิว ขอบคุณจริงๆเลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่า จะทำคลิปอะไรต่อไปนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ